สมาคมฟุตบอลโดนอายัดบัญชีจริง เดือดร้อนทั้งวงการไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลทีมชาติไทย ฟุตบอลลีกอาชีพ ฟุตบอลยูธลีก การพัฒนาผู้ตัดสิน และผู้ฝึกสอน รวมทั้งกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยสมาคมโบ้ยคดี อีสานยูไนเต็ด เกิดยุค "บังยี" สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศชะลอจ่ายเงินสนับสนุนไทยลีก จากการถูกอายัดบัญชี เพื่อใช้หนี้อีสานยูไนเต็ด สามสิบสอง ล้าน ตามคำสั่งศาลจากกรณีที่ศาลปกครองอุบลราชธานีได้อ่านคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ซึ่งพิพากษาให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาคมฟุตบอล เพิกถอนมติหรือคำสั่งของสมาคมที่กำหนดเงื่อนไขให้นายสมบัติเกียรติสุรนันท์นายสรศาสตร์ศรีธัญรัตน์และนายธเนศเครือรัตน์ร่วมกันบริหารสโมสรฟุตบอลของบริษัทอีสานยูไนเต็ดจำกัดผู้ฟ้องคดีและให้ชำระค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ฟ้องคดีเป็นจำนวนเงิน สิบแปดจุดสี่ ล้านบาทเศษ พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร้อยละ ห้า ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกว่าจะชำระเงินเสร็จล่าสุดวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทย หลังจากที่ศาลปกครองอุบลราชธานีพิพากษาให้สมาคมกีฬาฟุตบอลคืนสิทธิ์จากทีมฟุตบอลศรีสะเกษ เอฟ ซี ให้อีสานยูไนเต็ด และชดใช้ค่าเสียหายรวมดอกเบี้ยทั้งหมดให้อีสานยูไนเต็ด สามสิบสอง ล้านบาท ทำให้สมาคมถูกอายัดบัญชีทางการเงินทั้งหมดเรียบร้อยอย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายของวันดังกล่าว สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แถลงการถึงเรื่องนี้ โดยสิ่งสำคัญคือการชะลอจ่ายเงินสนับสนุนสโมสรสมาชิกไทยลีกทุกระดับ เพื่อขอนำเงินไปใช้หนี้ตามกระบวนการทางกฎหมายให้หมดเสียก่อนจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้พยายามเจรจาขอผ่อนผันการชำระหนี้ตามคำพิพากษาของกรรมการบริษัทอีสานยูไนเต็ดจำกัดแล้ว แต่ไม่เป็นผลต่อมาเงินของสมาคมที่ฝากไว้กับธนาคารถูกอายัด ส่งผลให้ขาดสภาพคล่องทางการเงินจำนวนเงินดังกล่าวไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้จึงต้องสำรองเงินไว้เพื่อชำระค่าสินไหมทดแทนทั้งหมดจึงมีความจำเป็นจะต้องชะลอการจ่ายเงินสนับสนุนของสโมสรสมาชิกในไทยลีกไว้ก่อนเพื่อชำระหนี้ให้กับบริษัทอีสานยูไนเต็ดจำกัดจนครบจำนวนตามคำสั่งศาลสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เคารพและพร้อมดำเนินการตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยจะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดเพื่อให้ฟุตบอลไทยทั้งระบบเดินหน้าต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลทีมชาติไทยฟุตบอลลีกอาชีพฟุตบอลยูธลีกการพัฒนาผู้ตัดสินการฝึกสอนรวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุมาจากการมีมติของสภากรรมการชุดเดิมที่มีนายวรวีมะกุดีเป็นนายกสมาคมซึ่งศาลพิพากษาว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นมติที่ก่อให้เกิดความเสียหายและไม่ได้เกิดจากการบริหารกิจการของสภากรรมการชุดปัจจุบันทั้งนี้สภากรรมการชุดปัจจุบันจำเป็นต้องไล่เบี้ยสภากรรมการชุดเก่าและผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปและได้ชี้แจงว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากมติโดนสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดเดิมที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลานานซึ่งสมาคมกีฬาชุดนั้นมีคณะกรรมการสมาคมประกอบด้วย นายกสมาคม คือนายวรวีมะกุดี อุปนายก นายไบรอัน ลินเซ มาก้า นายประเวศ รัตนเพียร นายวิมล กาญจนะ นายวิชาญ มินชัยนันท์ นายชาติชาย พุกขยาพร นายพีระ ฟองดา วิรัต กรรมการกลาง นายกษมะ ชนะวงศ์ พันเอกวรวุฒิทองศรีงาม พลตรีชินเสน ทองโกบล พลตรีหม่อมหลวง สุปรีดี ประวิตร นายณัฐพลทิพย์สุบรรณ นายอุดรพันธ์ จันทรวิโรจน์ นายพิรม อันประเสริฐ นายเกรียงสิทธิ์ หนุ่มรักชาติ นายโสภิต พาโนมัย นายเกษม จิระวะวัฒวงศ์ นายสุนทร มีสุวรรณ นายองอาจ ก่อสินค้า ที่ผ่านมาเกิดคำถามมากมายจากแฟนบอลว่าวงการฟุตบอลไทยจะไปต่ออย่างไร
เก่ง แต่
ลีกเยาวชนที่ถือว่าเป็นหัวใจของการพัฒนาฟุตบอลไทย
มีคำถาม ขึ้น ใจตัวผมเอง
ซึ่งที่ผ่านมาแฟนบอลมองว่าบริหารจัดการได้อย่างไร้ประสิทธิภาพ
คำตอบ ของแฟนบอลชาวไทย
ไม่ถูกทิศถูกทางอยู่แล้วเห็นได้ชัดจากกรณียุทธลีก
หรือ
ถูกประกาศเลื่อนการแข่งขันจากเดิมที่เคยเลื่อนมาแล้วออกไปอีก พูดง่ายๆว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีก และยังไม่รู้ว่าจะจัดการแข่งขันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงฟุตบอลระดับทีมชาติว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเสียงกร่นด่าจากคนรักฟุตบอล รวมถึงผลงานช้างศึกทีมชาติไทยเกือบทุกระดับในยุคหลังประสบปัญหา
แชมป์ซูซูกิ แชมป์ซีเกม
พลาดความสำเร็จจนกลายเป็นยุคตกต่ำ
ไประดับเอเชียก็แพ้มาเลเซีย
ของวงการฟุตบอลบ้านเราไปเลยก็ว่าได้ผู้บริหารสมาคมไม่อายบ้างหรือไง
สามศูนย์สอง ไม่เป็นไร นะครับ
แต่คนไทยอาย
แต่สำหรับผม ผมอายครับ ผมทนไม่ได้นะครับผมรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้